หน้าเดี๋ยวพี่ขออัดอีกอันอีกซีซั่นหนึ่งสวัสดีครับทุกคนนี่ผมนะ PaulJ Channel เหมือนเดิมวันนี้มาเล่นกันที่ชื่อว่า TheoTown เหมือนเดิมนะ Let's go
นี่โดนไหมโดน
ยึบ
ห้ามโดน อย่า
ยึบ
อย่าเช็ดทอยอ่ะไอ้นั่นนั่นตาย โอ้ แมวในเมือง
ชึบโอเค
น่ารัก อุ้ย โอ้ยมีสะพานล่องหนด้วย
ปึ๊บ โอเคตรงนี้ก็ปึ๊บ
พอดูดิ
เออดูแล้วดูแล้ว
มีสะพานล่องหนด้วย
ชึบ แบบนี้ใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวนี้นี่เป็นไงล่ะสไตล์ดีปะ
สบายดีจ้า
ไม่ได้บอกว่าสบายดีซะหน่อยอะไรวะเนี่ย
สบายดีจ้า
โอเคเดี๋ยวเราจะทำโรงเรียนด้วยนะทุกคน สถานสถานการศึกษานะไปการศึกษาก็ต้องมี
เอา เอา
ไม่มียังวะ
เอาทำไมมันถึง checkpoint เนี่ย
ลืมละเออยังไม่มียังไม่มี
ไม่ต้องมาถึง checkpoint เลย บ้าเลย อันนี้ห้ามโดน ห้ามโดน checkpoint
โอเคปึ๊บ แล้วก็ตอนนี้มาโรงเรียนประถม มัธยม Big High School ซึ่ง Big High School สำเป็นสำหรับมปลายส่วน
โอ้
มัธยมปกติเป็นของมต้นนะนะเป็น
โดน
เกรดป่าตอนนี้
สะพานต้อง โอ้ยร้อนอะ
ก็ลงไปสิจ๊ะ
ไม่ร้อนสักหน่อยนะ
อ้าว พูดไปทำไมเราจ๊ะ โอเคเราจะสร้าง
อะไรจ๊ะ
ตรงนี้เป็นบ้านนะไอไอคนประชากรมาอยู่ตรงนี้ ปึ๊บโอ้โห รอบ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โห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  ชึบ ปึ๊บโอเคตรงนี้ ชึบตรงนี้แล้วก็ปึ๊บปึ๊บชึบ ชึบแล้วก็ปึ๊บ เป็นไงล่ะทุกคนสร้างในสไตล์นี้ปะ สร้างแบบนี้สไตล์สร้างสไตล์เนี้ย แบบโห พัฒนาเยอะขึ้นนะทุกคนตอนเนี้ย
ต้องหุบแบบนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเกือบแล้ว ปึ๊บ แล้วก็ชึบ ไม่ใช่ตรงตรงนี้โอเคสำหรับคลิปนี้นะต้องขอตัวลาไปก่อนนะก็เอาเป็นว่าวันนี้มันสั้นเกินละซีซั่นแรกก็เหมือนกันแค่นั้นแหละบ๊ายบาย
มาดูดิ
บาย.